ใกล้ใกล้ครบแล้วใกล้จะครบแล้วครับใกล้จะครบแล้วครับ
อำเภอกงไกรลาศใกล้ครบแล้ว
ค่ะกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และพี่น้องชาวอำเภอกงไกรลาศค่ะ ดิฉันนางสาวศรีรักษ์ดมเนย น้องกลอย ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลไกรนอก เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ถ้าจะให้น้องกลอยยกตัวอย่างของดีของตำบลน้องกลอยนั้น ก็คงจะต้องเกริ่นถึงคำขวัญของตำบลน้องกลอยก่อนเลยค่ะ ชินกรบ้านไกล ต้นยางสูงใหญ่ หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ บริหารงานโดยท่านนายกจินศักดิ์แสงเมืองที่เข้ามาบริหารและมีผลงานอย่างมากมาย ตำบลของน้องกลอยนั้นมีท่านศิลปินที่เป็นบุคคลสำคัญของชาติ นั่นก็คือท่านชินกร และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านของน้องกลอย นั่นคือหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ สินค้าโอท็อปที่น้องกลอยจะนำเสนอนั้น วันนี้อาจจะมีหลายอย่างหน่อยนะคะ เพราะน้องกลอยจะพาเที่ยวตำบลไกรนอกของน้องกลอยค่ะ สินค้าโอท็อปของตำบลน้องกลอย น้องกลอยขอยกตัวอย่างเป็นโอ่งผ้าไหมเงินทองค่ะ ที่คิดค้นโดยคุณระออจิ ที่อยากเสริมสร้างรายได้ และสร้างเวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านของตำบลน้องกลอย นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าผ้าเย็บมือ เป็นงานฝีมือของชาวตำบลน้องกลอยด้วยค่ะ นอกจากจะมีของฝากสินค้าโอท็อปแล้วนั้น น้องกลอยยังมีอีกหนึ่งสุขภาพทางเลือกที่อยากให้ทุกท่านได้เลือกดูแลสุขภาพกันค่ะ นั่นคือข้าวไรเบอรี่ที่ปลูกโดยแนวคิดทางการเกษตรแบบผสมผสานที่หมู่แปดของเราค่ะ ข้าวไรเบอรี่ของเรานั้น นอกจากจะเป็นข้าวที่มีน้ำตาลและไขมันน้อยกว่าข้าวขาวทั่วไปแล้ว ยังเหมาะแก่ผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ด้วยค่ะ เพราะสตรีมีครรภ์หากได้ทานข้าวไรเบอรี่แล้ว จะช่วยลดภาวะโรคเพดานแหว่งปากโหว่ในเด็กด้วยค่ะ ขอโทษนอกจากนี้ยังมีโฮมสเตย์ที่พักที่หมู่แปดของเราให้ทุกท่านได้เข้ามาพักสัมผัสกับธรรมชาติ และวิถีชาวบ้านที่น่ารักของตำบลไกรนอกของน้องกอยด้วยค่ะ และน้องกอยได้เป็นตัวแทนมาในวันนี้ น้องกอยภูมิใจมากค่ะ และน้องกอยก็ดีใจมากที่น้องกอยเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนได้รู้จักตำบลน้องกอย นอกจากจะรู้จักตำบลน้องกอยแล้วนั้น ในวันนี้น้องกอยจะได้ตำแหน่งธิดาปาหรือไม่ แต่น้องกอยก็ตั้งใจจะเป็นกระบอกเสียง ที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้จักตำบลไกรนอกของน้องกอย และอำเภอกงไกรลาศของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลขสี่นะครับ น้องสิริรักษ์นมเนยครับ สาวงามท่านใดได้สลากหมาย